บทเรียนที่หนึ่ง ผู้เรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายทั่วไปของความร่วมมือในการรักษาด้วยยา และความหมายเชิงลึกของความร่วมมือในการรักษาด้วยยา ผู้เรียนทราบหรือไม่คะว่าคำเหล่านี้ได้แก่ compliant adherent และ concordant มีความหมายแตกต่างกันอย่างไร เรามาเริ่มเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก องค์การอนามัยโลกได้ให้นิยามของคำว่าความร่วมมือในการรักษาด้วยยา หมายถึงขอบเขตพฤติกรรมของบุคคลในการกินยา การกินอาหาร และหรือการปรับเปลี่ยนการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับคำแนะนำที่ตกลงร่วมกันกับบุคลากรทางการแพทย์ ในภาษาไทยมีการใช้คำศัพท์เพียงคำเดียว คือความร่วมมือในการรักษาด้วยยา แต่ในภาษาอังกฤษนั้นมีคำศัพท์ที่หมายถึงความร่วมมือในการรักษาด้วยยา โดยที่นิยมใช้มีอยู่สามคำศัพท์ได้แก่ compliant adherent และ concordant คำศัพท์ compliant เป็นคำศัพท์แรกที่นำมาใช้โดย Sackett และ Heyne ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า และเป็นที่นิยมใช้ในขณะนั้น แต่ในเวลาต่อมาถูกมองว่ามีนัยยะของลัทธิอำนาจแบบผู้ปกครองกับบุตร โดยบุคลากรทางการแพทย์มีบทบาทเชิงผู้ปกครอง ส่วนผู้ป่วยมีบทบาทในการเชื่อฟังแบบลูก บางส่วนยังเห็นว่าคำนิยามนี้ไม่ได้ช่วยส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมความร่วมมือของผู้ป่วย เนื่องจากผู้ป่วยมีบทบาทน้อยมากในกระบวนการรักษาด้วยยา อย่างไรก็ตาม แซกเกตและเฮนได้ชี้แจงในเวลาต่อมาว่าการใช้คำศัพท์ compliant มิได้กำหนดเริ่มต้นอย่างมีเจตนาที่จะสื่อว่าบุคลากรทางการแพทย์มีอำนาจเหนือผู้ป่วย คำศัพท์ adherent มีพัฒนาการมาจากคำศัพท์ compliant โดยเพิ่มการมีข้อตกลงร่วมกันระหว่างบุคลากรทางการแพทย์กับผู้ป่วยอย่างสมเหตุผลเกี่ยวกับแบบแผนการรักษา มุ่งหมายให้บุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยร่วมมือกันในกระบวนการตัดสินใจ คำศัพท์ concordance เป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้างใหม่ในกลุ่มของคำที่ใช้อธิบายพฤติกรรมความร่วมมือในการรักษาด้วยยาของผู้ป่วย เริ่มใช้ครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีความมุ่งหมายเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยและผู้สั่งใช้ยาเลือกวิธีการสื่อสารที่เหมาะสมเกี่ยวกับการวินิจฉัยหรือการรักษา ประโยชน์ที่จะได้รับและความเสี่ยง อีกทั้งเอื้อให้ผู้ป่วยและผู้สั่งใช้ยาร่วมมือกันอย่างเต็มที่ เพื่อให้เกิดความร่วมมือในด้านการรักษาด้วยยาอย่างสมดุล ทำให้เกิดผลทางการรักษาสูงสุด บุคลากรทางการแพทย์ทำหน้าที่เหมือนผู้ฝึกสอน และผู้ป่วยมีหน้าที่ตัดสินใจ ผ่านการแลกเปลี่ยนข้อมูล การเจรจาต่อรอง และการให้ความร่วมมือกันอย่างตรงไปตรงมา อย่างไรก็ตาม คำศัพท์นี้ไม่ได้วัดว่าผู้ป่วยประพฤติตามข้อตกลงหรือไม่ ซึ่งวัดผลได้ยาก การประยุกต์ใช้คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมความร่วมมือในการรักษาด้วยยาของผู้ป่วยอย่างเหมาะสม ควรคำนึงถึงบริบทของระบบสาธารณสุขของประเทศนั้นๆ ปัจจุบันได้มีความพยายามเชิงนโยบายในการส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือกันระหว่างบุคลากรทางการแพทย์กับผู้ป่วยตามนัยยะของคำศัพท์ adherence ดังเห็นจากองค์การอนามัยโลกที่ยอมรับการใช้คำศัพท์ดังกล่าวตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนื่องจากแสดงถึงความพยายามในการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดความร่วมมือของบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วย และสนับสนุนให้ผู้ป่วยมีส่วนร่วมในการตัดสินใจด้านการใช้ยามากขึ้น
โดยสรุปแล้ว Compliance Adherence และ Concordance คือความร่วมมือในการรักษาด้วยยา แต่มีความหมายที่แตกต่างกันในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยค่ะ